วันนี้ที่จะมาแบ่งปันในเรื่องของการปิดการขาย ใน Inbox แต่งหน้าไปด้วยทำน้ำผึ้งมะนาวกินด้วย อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าใน Facebook เนี่ย ปกติเขาขายอะไรกันบ้างเขาทำไงปกติเนี่ย Facebook อ่ะเขามีไว้ สร้างตัวตนหรือไว้เล่นเฉยๆอ่ะนะเล่นโพส สไตล์ใครสไตล์มันอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะแต่ทีเนี้ยในยุคปีพศก่อน 60อ่ะมันก็มีคนเข้ามาขายของออนไลน์แล้วก็ขายระบบรวยอะไรเงี้ยนะก็มีคนแห่เข้ามาทำกันเยอะ ก็นะมีคนทำสำเร็จกับคนไม่ทำไม่สำเร็จเนาะทุกคน อ่ะ แต่เราอ่ะจงเลือกคบคนที่เขานำพาให้เราไปประสบความสำเร็จได้ เราจะได้ประสบความสำเร็จทำอะไรบ้างเนาะจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำมาเนาะแนะนำตัวก่อนนะพี่ชื่อนิตยาชื่อนิดนะคะอ่ะก็ ชื่อเรียกพี่โค้ชทับทิมก็ได้นะคะ อยู่ที่เพจนะติดตามเพจกันได้นะ ก็เรียกนิดเหมือนเดิมก็ได้ค่ะทุกคนอ่ะไม่ต้องยุ่งยากนะ ด้วยความที่พี่ก็อยากจะตั้งชื่อใหม่ให้แบบ มันแบบเป็นโดดเด่นหน่อยอะไรเงี้ยนะ เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเป็นชื่อเขาแบบทับทิมนะความยิ่งใหญ่นะความสว่างไสวนะคะขององค์พ่อพระพิฆเนศนะ ก็พี่ก็อธิษฐานจิตขอให้เจอกัลยาณมิตรนะคะที่มาร่วม สร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันเนาะ แล้วก็มาสร้างแบรนด์ไปด้วยกันเนาะมาช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน พี่ขายสบู่ทับทิมตัวนี้เดี๋ยวให้ดูขอแต่งทาแป้งนิดนึงเนี่ยหน้ามันก็ตบแป้ง หน้ามันก็ตบแป้งตบไปตบมาเป็นไงคะ <laughs> สิวอุดตัน นะคะนี่แหละ สาเหตุนี้แหละที่เราต้องมีสบู่ล้างหน้านะที่มันตอบโจทย์ว่าแล้วก็ได้ดินสอมาใหม่แต่เอาไว้ตรงไหนไม่รู้นี่ไง เราลองของใหม่ดิพี่น้อง <laughs> 20 บาท สอเขียนคิ้ว20 บาท สมแล้วว่าขายดีละ แล้วว่าใส่ดีเขาเจ้าเหมาไปใส่หลาย แม่ค่ะ เว้าลาวแล้วก็เว้าละเว้าลาวเขาเว้าลาวเขาเว้าลาวนำข้อย คนบ้านทางบ้านข้อย <laughs> มันติดเว้าอีสานเด้อจ้ะพี่น้องนะด้วยความเราก็เป็นคนอีสานเนาะไปไสมาไสกันแต่ว่าเพิ่นเป็นคนอีสานบ่อีสานก็ชวนเพิ่นเว้า <laughs> แต่เพิ่นฟังออกหรือเปล่าก็บ่รู้ <laughs> ในหนึ่งวันเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างเนาะหลักๆถ้าเป็นคนที่แบบ เขาสร้างตัวตนอย่างพี่นี่ก็ไม่มีสไตล์อะไรกับใครนักหนาแล้วธรรมดาธรรมดาเนาะเขาก็จะออกไปถ่ายรูปไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้นะเหมือนเอาใจเขาไปรู้สึกว่าโอ้วันเนี้ยเขาสำเร็จแล้วเขาได้ไปเที่ยวเขาไปมีความสุขเขาได้ไปซื้อทองเขาได้ไปซื้อรถเขาจะไปดูรถเขาจะไปดูบ้าน เนี่ยนะเขาจะสั่งจักรวาลแบบเนี้ยนะ แต่อย่างตัวพี่เนี่ย ไม่ได้ไปไหนก็อาศัยไปหาภาพมาไว้ดูแล้วก็ขายของไปด้วยสร้างตัวตนไปด้วยก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะเป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่เขาไปเอาของจริงเลยเขาอยากได้บ้านเหรอเขาก็ไปดูบ้านเขาอยากได้รถเหรอเขาจะไปดูรถ เขาอยากไปกินกาแฟเหรอเขาก็ไปกินกาแฟ แต่เราจะไปไหนไกลไม่ได้เรามีเป็นแม่ลูกอ่อน <laughs> เป็นเลี้ยงลูกจะพาลูกไปเหมือนกันแหละแต่ว่าแต่ลูกชายก็ เป็นหวัดกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> ก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็ ขอให้ตัวเองหายครอบครัวหายนะทุกคน ก็จะเริ่มกินอะไรที่มันมีวิตามินซีให้เยอะๆขึ้นแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะ จะได้ชุ่มคอ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเส้นเสียงมันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทุกคนหมอกำลังตรวจให้อยู่ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อ่ะตอนนี้ทั้งนั้นก็ได้แต่ทำบุญนะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็อย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยนะขอให้หายเนาะ อ่ะเริ่มทำนะเพื่อนๆ ให้ด้วยกัน คิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละแล้ววิธีปิดการขายเนาะในหนึ่งวันทำอะไรบ้างตื่นเช้าขึ้นมา มองโลกในแง่ดีอธิษฐานจิตให้เราเจอแต่เรื่องราวดีๆมีความสุขค้าขายดีแล้วก็โพสต์ขายโพสต์ขายในที่นี้ขายให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้ายกตัวอย่างเช่นเราขายครีมขายกันแดดขายสบู่ขายอะไรก็ช่างเนาะเพื่อนๆต้องให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าว่าสินค้าของเราเนี่ยช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้นะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณจะขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหมคุณต้องรู้ว่าสบู่ล้างหน้าตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้คนได้สำหรับคนผิวประมาณไหนยกตัวอย่างเช่นสบู่ทับทิมเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำเป็นสิวเกิดง่าย สิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์ก็สามารถใช้ได้หรือแม้กระทั่งผิวไม่แข็งแรงรอยดำรอยแดงจากสิวต่างๆสบู่ตัวนี้สบู่ทับทิมเนี่ยจะช่วยกลับไปฟื้นฟู เสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวให้กับคุณให้คนที่ใช้เนี่ยได้กลับมามีผิวที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะเรียบเนียนกระจ่างใส แล้วก็เขาจะลดอาการอักเสบต่างๆของใบหน้าของคนที่มีปัญหาเรื่องของสิวด้วยนะคะเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าสบู่ของเราช่วยแก้ปัญหาอะไรครีมกันแดด มันต้องป้องกันแสงแดดขนาดไหนหรือแม้กระทั่ง ทำไมถึงต้องใช้กันแดดเราก็ต้องแบบ ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างนี้ค่ะเนาะแล้วก็โพสต์ลงแล้วก็โพสต์รับตัวแทนด้วยนะถ้าใครที่ไม่ออกหน้ากล้อง ไม่ได้สายตั้งตัวตนออกหน้ากล้องหรือไลฟ์สดเนี้ยเขาก็จะโพสต์ว่ารับตัวแทนจำหน่ายจะดียังไงในการขายของออนไลน์แล้วดียังไงนะ อย่างเช่นนะการขายของออนไลน์มันดีแบบนี้หนึ่งเราได้เขาได้สมมติว่าพี่เป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม พี่ก็มาส่งต่ออาชีพที่สองให้กับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะได้เป็นนายตัวเองในวันข้างหน้าสมมติว่าวันนี้ คุณเริ่มทำมันยังไม่ได้มีสักออเดอร์หรอกแต่พอคุณทำทำทำไม่หยุดมีคนรู้จักคุณมากขึ้นมากขึ้นเขาเชื่อใจเชื่อถือคุณแล้วเขามาร่วมลงทุนกับคุณเยอะแยะมากมายทีเนี้ยเงินก็จะทะลักมาหาคุณทีเนี้ยคุณก็จะได้ใจคนจากปกติ อาจจะมีสัก5 คน5 คนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ดีเขามาขาย ครีมขายสบู่ขาย สบู่กับคุณ แล้วเขาขายดีแล้วเขามีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว มา นั่นแหละจะทำให้เหมือนเราได้บุญนะคะ เขาจะมีความสุขเราก็มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะนะ เข้าใจค่ะพี่เข้านิดเข้าใจหัวอกของคนไม่มีค่ะเวลามันไม่มีมันทรมานแค่ไหนนี่ก็เลยออกมาสร้างตัวตนแล้วก็ตัดสินใจเป็นเจ้าของแบรนด์เพราะว่าอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเก่งขนาดใครแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดเนาะ เราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครนะเราจะทำทุกวันทุกวันให้ดีที่สุดขอแค่เรามีความสุขขอให้เราพูดดีก็พอแล้วเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าที่ผ่านมาเราก็คิดลบพูดลบเหมือนกันหรือบางทีเคยด่าเคยว่าคนมาก่อนก็ต้องคอยคุมตัวเองให้ดีในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ <laughs> เนาะ แล้วก็ลงมือทำลงมือทำลงมือทำสม่ำเสมอ ตื่นเช้ามา ก็โพสต์ ทุกวันทุกวันให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้ามีรีวิวก็โพสต์รีวิวตัวเองนี่แหละ หรือถ้างั้น ถ้าเรายังไม่ที่จะขายอะไรเลยนะ พี่นิดแนะนำให้ออกมาเรียนรู้ในการสร้างตัวตนก่อนนะ มีความรู้ให้เรียนรู้ฟรี30 คนใครที่สนใจอยากจะทำเนาะ มีคอร์สให้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำสร้างตัวตนควบคู่กับการทำงานไปด้วยไม่ว่าจะค้าขายหรือทำงานประจำหรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่แต่คุณอยากจะเข้าเอาตัวคุณเข้ามาในโลกออนไลน์ คุณไม่อยากเต้น คุณอยากเป็นคนที่แบบนิ่งๆสวยๆน่ารัก ออกมาสอนคนในเรื่องสายความรู้เนี่ยหรือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ย ง่ายมากนะไม่ได้ยากเลย หรือการเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ต้องสร้างตัวตนเหมือนกัน การที่ไม่เป็นโค้ชเป็นครูก็ ต้องออกมาสร้างตัวตนให้คนเห็นเราเหมือนกันค่ะ นะคะเราก็ต้องมีแนวคิดที่ดีมาแบ่งปันแฟนคลับของเราเหมือนกัน FC ของเราเหมือนกัน คนที่เขาบางคนเขาก็ชื่อของเขานี่แหละชื่อนิตยากรโสภาก็ชื่อนี้แหละ ชื่อเล่นก็ชื่อนิดอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่เปลี่ยนนามของตัวเองไปใหม่เงี้ยค่ะ เขาก็โด่งดังได้เหมือนกันนะในโลกออนไลน์ พอหลังจากมีคนรู้จัก อ่ะคุณเก่งในด้านไหนถนัดในด้านไหนเอาเฮ้ยเนี่ยนอกเหนือจากนั้นแล้วเนาะเอา Facebook ก่อนแล้วกันเนาะ เอา Facebook ตั้งหน้าโปรไฟล์เป็นชื่อเรา แล้วก็ ขายแบรนด์ไหนก็ใส่ชื่อแบรนด์นั้นในการลงมือทำก็ถ่ายก่อนใช้หลังใช้แล้วก็วิวลงทุกวันโพสต์ลงทุกวัน พอทำสม่ำเสมอประมาณ7วันขึ้นไปเนาะแต่ก่อนไม่ขายประมาณ7วันพี่ก็ขายได้แล้วค่ะเนาะ7วันขึ้นไปก็จะทำให้เราขายได้แล้วถ้าลองตั้งใจดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่งั้นอย่างเช่นครูบาอาจารย์เราก็สอนเราว่าให้ไปแนะนำคนที่รู้จักกัน ดูซิเอาหน้าของเราไปให้เขาเห็นอย่างเงี้ยเราขายอะไรเนาะแล้วมันดีขึ้นหรือเอาสบู่ไปให้เขาลองก็ได้ อ่ะ ก็บอกเขาว่าเขาขายสบู่ล้างหน้า ถ้าใช้ดีก็อุดหนุนสนับสนุนได้นะคะอะไรประมาณนี้ อ่ะ หรือถ้าเราไม่กล้าไปแนะนำให้คนรู้จัก เราก็โพสต์ในเฟซนี่แหละ แล้วก็หาลูกค้าทุกวันทุกวันแต่พี่อยากจะบอกว่าการที่จะได้ออเดอร์ไวที่สุดอ่ะ คือการขายให้คนรู้จักกันนี่แหละ นะเพราะเขารู้จักเราแล้วเขาเชื่อถือเชื่อใจเราแล้วเราใช้ให้เขาเห็นเราเอาหน้าให้ไปให้เขาดู แต่ไม่ใช่ว่าคนรู้จักทุกคนจะซื้อของเรานะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถามเขาเราอธิษฐานจิตก่อนว่าวันนี้เราจะไปแนะนำสบู่เพื่อสร้างอาชีพให้ผู้คนก็ขอให้พี่เขาอุดหนุนขอให้พี่เขาสนับสนุนหนูด้วยนะขอให้น้องเขาอุดหนุนเราด้วยนะอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะซื้อนะ พี่ก็ขายให้คนรู้จักแบบเขาเดินผ่านมาแล้วก็เห็นเขาเป็นสิว อ่ะ ก็เลยถามว่าจะพี่อยากหายไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยากหายแฟนเขาก็ซื้อให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ที่เริ่มตั้งแต่เริ่มขายแบรนด์แรกนะคะ จนขาย Apple เนี่ย ขาย Apple เนี่ยได้ออเดอร์ออนไลน์ล้วนๆเลยค่ะ ถ้าขายให้คนกันเองก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ส่วนมาก Apple เนี่ยขายให้ในคนในโลกออนไลน์ ซะส่วนมากนะคะ พอเราทำไปทำมาเรา take แม่ทีมบ่อยๆลูกค้าของแม่ทีมมาหาเรา <laughs> แต่ลูกค้าก็เคยมีนะช่างมันเถอะเรื่องนั้นไม่พูดหรอกนะ นี่แหละทุกคนทำทุกวันทำสม่ำเสมอทำจิตใจให้อารมณ์ดีในทุกวันถ้าสมมติว่าเราจะอารมณ์เสียใช่ไหม เราก็ไม่ต้องโพสอะไรลงเฟซเราก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เราทำใจให้สบายทำใจให้มีความสุขก่อน ปรับจิตปรับใจดีก่อนค่อยออกมาไลฟ์ค่อยออกมาอัดคลิปอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มีความสุขกับการแบ่งปันเนาะ แล้วก็ลงมือทำทุกวันทุกวันจนกว่าจะขายได้ขายดี นี่แหละเขาก็ทำกันประมาณนี้ในการขายของออนไลน์ยกอย่างเช่นพี่ขายสบู่ล้างหน้าพี่ก็จะมาบอกปิดการขายยังไงลืมบอกเนาะปิดการขายใน inbox ใช่ไหมสมมติว่าลูกค้าทักมาสนใจค่ะราคาเท่าไหร่คะเราก็จะค่อยพิมพ์ใช่ไหม เราก็ถามปัญหาลูกค้าไปว่าลูกค้ามีปัญหาผิวหมองคล้ำไหมคะหน้ามันสิวเกิดง่ายไหมคะหรือแม้กระทั่งสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์ไหมคะถ้าหากว่าลูกค้ามีปัญหาเหล่านี้นะคะ ใช้สบู่ตัวนี้ค่ะประมาณ3วันสิวยุบ7วันผิวกระจ่างใส แล้วก็ทำให้หน้าหายมันตั้งแต่ครั้งแรกได้ใช้รู้สึกได้เลยว่าผิวกระชับค่ะ แล้วถ้าลูกค้าใช้ต่อเนื่องถ้าเป็นสิวเยอะ จะช่วยให้สิวต่างๆเนี่ยหายไปแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้คุณลูกค้าค่ะ สบู่ตัวนี้จะช่วยนะคะหนึ่งล่ะต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใสเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวค่ะ ใช้ไปนานๆผิวคุณพี่จะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งแล้วก็ผิวอ่อนเยาว์ลงค่ะนะแลดูมีออร่ามากขึ้นกับการที่ได้ใช้สบู่ของเราแน่นอนนะเราก็สรุปไปประมาณนี้ แล้วเราก็ถามลูกค้าเลยแล้วก็ส่งรีวิวให้ลูกค้าดูรีวิวทางแบรนด์รีวิวตัวเองให้ลูกค้าดู แล้วเขาก็บางคนเขาดูเรามานานแล้วเขาอยากได้แล้วเขาก็จะสั่งเราเลย แล้วทีนี้เราก็ถามลูกค้าเลยว่ารับเท่าไหร่ดีคะ รับเท่าไหร่ดีแล้วก็ สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้นะคะ ไม่ใช่สิคิดก่อน รับเท่าไหร่ดีคะแล้วลูกค้าก็จะตอบมาแล้วเราก็ค่อยขอชื่อที่อยู่เบอร์โทร พอหลังจากนั้น ก็ให้เราเนี่ยนะรอถ้าสมมติคนจะเอาเนาะเขาจะส่งที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็บอกลูกค้าว่าหนูจะส่งวันนี้พรุ่งนี้พี่คะตอนนี้ของยังไม่มีนะคะหนูขายสินค้าตัวนี้มาเพื่อ pre order สินค้านะคะ ลูกค้าสั่งซื้อสั่งจองได้ส่งพร้อมกันวันที่21 มีนา21 มีนานี้นะคะพี่ ถ้าหากพี่สนใจก็สั่งจองไว้ก่อนนะแต่เรามีคอร์สให้คุณพี่เรียนรู้แล้วเอาไปสร้างตัวตนได้เลยพี่สนใจเริ่มสร้างตัวตนเลยไหมคะ เพราะสบู่ตัวนี้เราทำมาเพื่อต้องการปั้น dealer ค่ะพี่ ปั้น CEO ค่ะนะที่เคียงข้างติดตัวกันสมัยก่อนมันเรียกว่า dealer สมัยนี้เขาเรียกว่า partner นะคะคือหุ้นส่วนนั่นเองนะที่ร่วมทำธุรกิจ เป็นพี่เป็นเพื่อนครอบครัวเดียวกันเนี่ยเราก็บอกลูกค้าไป ถ้าหากว่าพี่ไม่ได้สนใจที่แบบจะเข้ามาหาเงินบนโลกออนไลน์แต่พี่อยากใช้แต่พี่รอได้ก็รอนะคะรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องซีเรียสเพราะเราขายสบู่ตัวนี้หรือขายสินค้ามาเพื่อ pre order นะบอกลูกค้าด้วย เอาเฉพาะคนที่ลูกค้าพร้อมโอนจอง ถ้าพี่ยังไม่โอนจองไม่เป็นไรแต่พี่มีแบบ รับปากหนูหน่อยว่าแบบ เอาจริงอะถ้าเอาจริงหนูจะได้แบบส่งคอร์สให้พี่เรียนแล้วก็สร้างตัวตนไปด้วยกันแล้วก็มาทำไปด้วยกัน เราก็อาจจะทักไปคุยหรือโทรไปคุยให้รายละเอียดไปเลย เพราะว่า ถ้าสมมติเขาจะเอาจริงๆอะเนาะ เพราะบอกไปเลยว่าเราไม่ได้ทำมาเพื่อขายธรรมดา ขายเพื่อได้กำไรอะเราทำมาเพื่อช่วยคนอะ ช่วยคนได้มีรายได้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นี้แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็ทำทุกวันทุกวัน แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆอ่ะ ก็จะทำให้เพื่อนๆแบบขายดีขายปัง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าจะใจดีมาซื้อตอนไหน มาร่วมลงทุนกับเราตอนไหน แต่ที่สำคัญเราก็ต้องทำนิสัยดีๆ เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะเราจะบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือนิดด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆที่อยากทำจริงๆ ทักมาปรึกษากันได้นะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ การตลาดการตลาดนะคะ พี่น้อง ขายว่าเป็นก็ขายเป็นแน่นอน เอาใบหน้ากับผิวหน้าผิวกายมาหาตังกันจ้ะ เชื่อไหมคนขายสบู่ล้างหน้ารวยกันก็เยอะแยะนะคะ เพราะว่าโลกใบนี้คนมันต้องใช้สบู่ล้างหน้านะคะ มีอีกหลายล้านคนที่แบบเขามีปัญหาผิวหน้า แต่เขายังไม่เจอสบู่ที่มันตรงใจเขา มาช่วยคนไปด้วยกัน ใครที่มีรอยดำรอยสิวเป็นสิวก็มานะคะ ทำกับพี่นะคะ บ๊ายบาย โทรศัพท์มันก็มีปัญหาเนี่ยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็อดทนสู้กันไป